สวัสดีนะครับทุกคนผมโดนัท ปิยณัฏฐ์นะครับ วันนี้พามาชมรถชั้นสามนะครับรถบชสป เป็นรถบชสติดแอร์นะครับด้านในภายในเป็นรถชั้นสามเลยแต่ แค่คันนี้ติดแอร์นะครับ ซึ่งเป็นอนาคตของการรถไฟไทยเป็นอย่างมากๆเลย ตอนนี้คันนี้พ่วงอยู่กับริ้วปาจีนนะครับทุกคน ภายในจะเหมือนกันเลยนะครับ มีพ่วงกับรถนครด้วยนะครับพ่วงไปทดสอบ รถสายใต้ ซึ่งจะมีถังน้ำมันนะครับถังน้ำก็ต้อง ระวังกันหน่อยนะครับ เผื่อเติมน้ำในถังน้ำมัน สวยมากๆเลยนะครับรถอนาคตของการรถไฟไทยบชสปสองนะครับ ด้านบนจะใช้แอร์แบบ อารมณ์เหมือนแอร์รถนอนนะครับแอร์รถนอนรุ่นเก่า และนี่ก็ รถแบบอดีตเลยนะครับบชสปนะครับตอนนี้การรถไฟไทยก็จะมีโครงการอยากจะสร้างเพิ่มเพิ่มให้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อจะได้มารับรองกับอากาศที่ร้อนนะครับของประเทศไทยแล้วก็สะดวกสบายนะครับ ตัวไม่เหม็นกลิ่นเบรกกลิ่นห้ามล้อนะครับ อันนี้เราก็อยู่มาอยู่ที่หัวลำโพงนะครับทุกคน เวลานั่งรถไฟแล้วมีกลิ่นสนิมติดหัวนะครับก็จะเป็นเกิดจากอันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแท่นห้ามล้อ ประมาณนี้นะครับรถชั้นสามแอร์ อันนี้คือเทียบกันนะครับระหว่างรถบชสปกับรถบชสธรรมดานะครับรถพัดลม นี่นะครับก็จะเหมือนกันเป๊ะเลยแต่คันนั้น กระจกจะเปิดได้แค่ด้านบนนะครับ และคันนั้นก็จะมีแอร์แต่คันนี้ไม่มีแอร์ คันนี้น่าจะเป็นระบบสุขสุขาแบบเปิดอยู่นะครับ แต่รถไฟทางไกลเดี๋ยวนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสุขาแบบปิดหมดแล้วนะครับ นี่นะครับไม่ค่อยแตกต่างกันมาก
โปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกลับขบวนที่สอง
นี่นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเคยนั่งก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับสวัสดีครับ